พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เราอยากเจอคุณ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ รายการนี้ผลิตรายการโดยพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์และคริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทุกครั้งที่เราพบกันนะครับรายการนี้ก็จะมีข้อคิดดีๆจากพระวจนธรรมของพระเจ้าสลับสับเปลี่ยนกันไปทั้งภาคพันธสัญญาเดิมและภาคพันธสัญญาใหม่นะครับซึ่งเราก็ได้ใช้โครงร่างอ้างอิงมาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ซึ่งเป็นคู่มือภาวนาอธิษฐานเฝ้าเดี่ยวที่ผลิตภายใต้องค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ประเทศไทยนะครับซึ่งองค์กรนี้ได้มีเป้าหมายในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนการอ่านพระคัมภีร์การอธิษฐานและการประกาศพระกิตติคุณกับเด็กและครอบครัวและมีการประสานงานและแบ่งปันความรู้ประสบการณ์และสิ่งที่เป็นทรัพยากรที่จำเป็นในเรื่องความเชื่อต่างๆให้กับพี่น้องในรูปแบบในโปรแกรมต่างๆมากมายเลยนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ทางองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ประเทศไทยได้อนุญาตให้เราใช้สื่อของท่านมาผลิตเป็นรายการเพื่อที่เราจะเผยแพร่ผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆทั้ง YouTube ทาง Facebook และช่องทางอื่นๆและทางสถานีวิทยุชุมชนนะครับทั้งนี้เพราะว่าโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวก็มีนิมิตมีภาระใจที่จะส่งเสริมให้พี่น้องคริสเตียนรักในการศึกษาพระวจนธรรมของพระเจ้าแสวงหาโอกาสเรียนรู้และมีทางเลือกในการฟังพระคำของพระเจ้าอำนวยความสะดวกให้กับ ทุกๆท่านได้มีทางเลือกที่จะเข้าถึงพระพรในพระคำของพระเจ้าเพิ่มเติมจากรูปแบบเดิมๆที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ในรูปแบบของเอกสารในรูปแบบของหนังสือนะครับโดยฉวยโอกาสใช้เทคโนโลยีที่เข้ามาถึงชีวิตของเรานั้นนำพระพรของพระเจ้าให้กระจายออกไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ มาจากพระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่2ข้อ17ถึงบทที่3ข้อ5นะครับ พระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่2ข้อ17ถึงบทที่3ข้อ5มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ดูก่อนพวกพี่น้องแต่เมื่อเราถูกพรากไปจากท่านชั่วระยะเวลาหนึ่ง พรากไปแต่กายเท่านั้นไม่ใช่จิตใจ เราจึงขวนขวายปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเห็นหน้าท่านอีก เพราะเราอยากมาหาท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าคือเปาโล อยากมาหนแล้วหนเล่าแต่ซาตานได้ขัดขวางเราไว้ เพราะอะไรเล่าจะเป็นความหวังหรือความชื่นชมยินดีหรือสิ่งภูมิใจจำเพาะพระพักตร์พระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพระองค์จะเสด็จมาก็มิใช่ท่านทั้งหลายดอกหรือ เพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นศักดิ์ศรีและความชื่นชมยินดีของเรา เหตุฉะนั้นเมื่อเราทนอยู่ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว จึงเห็นชอบที่จะให้เขาปล่อยเราไว้ที่กรุงเอเธนแต่ลำพัง และได้ให้ทิโมธีน้องของเราซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในเรื่องข่าวประเสริฐของพระคริสต์ไปหาพวกท่าน เพื่อจะได้ตั้งพวกท่านไว้ให้มั่นคงในเรื่องความเชื่อของท่าน และเพื่อจะได้ชูใจพวกท่าน เพื่อจะได้ไม่มีใครหวั่นไหว ด้วยการยากลำบากเหล่านี้ ท่านเองก็รู้แล้วว่า เราถูกทรงกำหนดไว้แล้วสำหรับการนั้น ด้วยว่าเมื่อเราได้อยู่กับท่านทั้งหลาย เราได้บอกท่านไว้ก่อนแล้วว่า เราจะต้องทนการยากลำบาก แล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นตามที่ท่านก็รู้อยู่แล้ว เพราะเหตุนี้ เมื่อข้าพเจ้าอดทนต่อไปอีกไม่ได้ ข้าพเจ้าจึงได้ใช้คนไปเพื่อจะได้รู้ถึงความเชื่อของท่าน เกรงว่าผู้ทดลองนั้นได้ทดลองท่านด้วยประการหนึ่งประการใด แล้วงานที่เราตรากตรำมาจะเป็นงานเปล่าประโยชน์ไป คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับทำให้เราได้รู้ความรู้สึกความต้องการของอาจารย์เปาโลว่าท่านมีความรู้สึกมีความคิดอย่างไรนะครับ ท่านเองอยากจะรู้อยากจะทราบข่าวคราวของพี่น้องชาวเมืองเทสะโลนิกามาก ซึ่งอาจารย์เปาโลได้บรรยายความรู้สึกที่อยากจะพบอยากจะทราบข่าวคราวของพี่น้องที่เทสะโลนิกานั้นโดยใช้วิธีการบรรยายเหมือนกับการที่คนรักโหยหาอยากจะพบอยากจะเจออยากจะทราบข่าวคราวของคนรักที่ไม่มีโอกาสได้พบเจอกันมานานแสนนานแบบนั้นมาเป็นคำอธิบายความรู้สึกที่ท่านอยากจะพบอยากจะทราบข่าวของพี่น้องที่เมืองเทสะโลนิกานะครับซึ่งลีลาการเขียนภาษาที่ใช้ในการบรรยายนั้นทำให้เราได้เห็นว่าท่านมีความทุ่มเทที่ต้องการอยากจะพบกับพี่น้องที่นี่เมื่อไม่ได้พบกับพวกเขานั้นมีความรู้สึกเหมือนว่าท่านถูกพรากไปจากพี่น้องเหล่านี้ดังนั้นท่านจึงมีความรู้สึกขวัญขวายด้วยใจที่หิวกระหายอยากจะพบหน้าพวกเขาอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งในพระคำของพระเจ้าอาจารย์เปาโลได้บันทึกไว้ว่าในที่สุดท่านก็ทนต่อไปอีกไม่ได้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามแม้ท่านจะทนไม่ได้แต่ท่านก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปเยี่ยมที่เทสะโลนิกาได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ คุณผู้ฟังครับความรู้สึกปรารถนาอยากจะพบหน้าพี่น้องที่เมืองเทสะโลนิกานั้นรุนแรงมากขึ้นทั้งนี้เพราะว่าท่านประทับใจในชีวิตของพี่น้องเหล่านั้นและอาจารย์เปาโลห่วงใยความเชื่อห่วงใยจิตวิญญาณพี่น้องที่เทสะโลนิกาเพราะว่าพวกเขาต้องเผชิญกับการทดลองในชีวิตของพวกเขาอย่างมากมายและท่านก็เป็นห่วงว่าถ้าพวกเขาล้มลงในความเชื่อกิจการงานตรากตรำที่ท่านทุ่มเทไปนั้นก็จะไร้ประโยชน์ไปนะครับ และเราก็เห็นนะครับในพระคำของพระเจ้าหลังจากนั้นเมื่ออาจารย์เปาโลท่านบอกว่าท่านทนไม่ได้อีกต่อไปแล้วท่านก็ได้ส่งทิโมธีซึ่งท่านเรียกว่าเป็นน้องของท่านเป็นผู้รับใช้ในข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้ไปปฏิบัติภารกิจในการติดตามสืบถามข่าวคราวดูว่าพวกเขามีชีวิตอยู่เป็นอย่างไรและนอกจากนี้ก็เพื่อที่จะเสริมสร้างความเชื่อของพวกเขาให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนสอนเราได้เป็นอย่างดีนะครับว่าการดูแลการเลี้ยงดูการเสริมสร้างพี่น้องร่วมความเชื่อนั้นเราสามารถกระทำได้ในหลายรูปแบบแม้ว่าเราไปด้วยตัวเราเองไม่ได้เรายังสามารถที่จะส่งเหมือนกับตัวแทนหรือส่งมิชชันนารีหรือส่งผู้ที่เป็นพี่เลี้ยงไปคอยเสริมสร้างชีวิตความเชื่อให้กับพี่น้องที่เราห่วงใยเขานะครับ คุณผู้ฟังครับคราวนี้เราลองมาพิจารณาถึงถ้อยคำหรือท่าทีที่อาจารย์เปาโลได้บรรยายเอาไว้ว่าท่านโหยหาอยากจะพบหน้าพี่น้องร่วมความเชื่อที่เมืองเทสะโลนิกาผู้ที่ท่านรักมากนั้นมีความรู้สึกคล้ายคลึงกับความรู้สึกของเราทั้งหลายที่เราโหยหาพระเจ้าเหมือนที่ได้บันทึกเอาไว้ในหนังสือพระธรรมสดุดีบทที่ 42 นะครับที่ได้อธิบายบรรยายเอาไว้ว่าเราทั้งหลายผู้ที่แสวงหาหรือหิวกระหายเสาะหาพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรนะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเพื่อที่จะเป็นการสรุปบทเรียนจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 42 นะครับตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 11 ครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 42 ข้อ 1 ถึงข้อ 11 มีเนื้อความดังนี้ครับ กวางกระเสือกกระสนหาลำธารที่มีน้ำไหลฉันใด ข้าแต่พระเจ้า จิตวิญญาณของข้าพระองค์ก็กระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้น จิตวิญญาณของข้าพระองค์กระหายหาพระเจ้า หาพระเจ้าผู้ทรงพระชน เมื่อไรข้าพระองค์จะได้มาเห็นพระพักตร์พระเจ้า ข้าพระองค์กินน้ำตาต่างอาหารทั้งวันคืน ขณะที่คนพูดกับข้าพระองค์วันแล้ววันเล่าว่า พระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน เมื่อข้าพระองค์ระบายความในใจออกมา ข้าพระองค์ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ได้ คือข้าพระองค์ไปกับประชาชน และนำเขาไปเป็นกระบวนแห่ถึงพระนิเวศของพระเจ้า ด้วยเสียงโห่ร้องยินดีและเสียงเพลงโมทนา คือมวลชนกำลังมีเทศกาลฉลอง จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายภายในข้าพเจ้า จงหวังใจในพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าจะถวายสดุดีแด่พระองค์อีก ผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์และพระเจ้าของข้าพเจ้า จิตใจของข้าพระองค์ฝ่ออยู่ภายในข้าพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงระลึกถึงพระองค์ ตั้งแต่แผ่นดินแห่งแม่น้ำจอแดน และแห่งภูเขาเฮอร์โมน ตั้งแต่เนินมิซา เมื่อเสียงน้ำแก่งตกที่ลึกก็กู่เรียกที่ลึก บรรดาคลื่นและระลอกของพระองค์ท่วมข้าพระองค์แล้ว กลางวันพระเจ้าทรงบัญชาความรักมั่นคงของพระองค์ และกลางคืนเพลงของพระองค์อยู่กับข้าพเจ้า เป็นคำอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทูลพระเจ้าพระศิลาของข้าพเจ้าว่า ไฉนพระองค์ทรงลืมข้าพระองค์เสีย ไฉนข้าพระองค์จึงต้องไปอย่างเป็นทุกข์เพราะการบีบบังคับของศัตรู ปรปักษ์ของข้าพระองค์เยาะเย้ยข้าพระองค์ประดุจแผลร้ายภายในร่างของข้าพระองค์ ในเมื่อเขากล่าวแก่ข้าพระองค์เสมอๆอยู่ว่า พระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน จิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ยไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายภายในข้าพเจ้า จงหวังใจในพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าจะถวายสดุดีแด่พระองค์อีก ผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์และพระเจ้าของข้าพเจ้า คุณผู้ฟังครับ และทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์และคริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
แม้ว่าคลื่นใหญ่จะซัดมา มีพายุพัดโถมดวงใจ ข้าสงบสุขทุกเวลา แม้คลื่นมาแรงกล้าปานใด พระคริสต์เจ้าทรงเป็นสามอ ซึ่งยึดข้าไว้อย่างปลอดภัย เมื่อเวลาพายุพัดมา ข้าไม่กลัวเพราะมีสามอ แม้ว่าเรือลำน้อยบอบบาง แต่พระคุณพระเจ้ามากมาย พระองค์เป็นสามอ ยึดไว้ปลอดภัย อันตรายซ่อนอยู่เบื้องหน้า มีกระแสน้ำไหลสาดมา บนท้องฟ้าเมฆมืดน่ากลัว มีพายุพัดมารุนแรง แต่กระนั้นข้าไม่ตกใจ เพราะข้าไว้วางใจพระเจ้า เมื่อเวลาพายุพัดมา ข้าไม่กลัวเพราะมีสามอ แม้ว่าเรือลำน้อยบอบบาง แต่พระคุณพระเจ้ามากมาย พระองค์เป็นสามอ ยึดไว้ปลอดภัย ความลำบากเกือบท่วมวิญญาณ ความโศกเศร้าเข้ามาเผาพลาน ผู้หล่อลวงชวนให้หลงทาง มีพายุบังแสงตะวัน พึ่งพระคริสต์ข้าไม่หวั่นไหว เพราะทรงเป็นสมอยืดไว้ เมื่อเวลาพายุพัดมา ข้าไม่กลัวเพราะมีสมอ แม้ว่าเรือลำน้อยบอบบาง แต่พระคุณพระเจ้ามากมาย พระองค์เป็นสมอ ยึดไว้ปลอดภัย